สนับสนุนโดย เมืองไทยสไมล์คลับ จากเมืองไทยประกันชีวิต
นี่ไงหนังสือพิมพ์ของเราออกแล้วนะครับดาราเดลี่
เย้ โอ้โหดู
ข่าวใหญ่พาดหัวนมมานี่เลย
เอ้ยหัวค่ะหัว
เออหัวคนหัวคนพาด
ก็จะบอกว่า
พาดหัวคนมานี่เลย
ชิงดังนะคะชมอ้ำทั้งเรื่องงานและความรัก
ครับ ชมพู่อารยา ครับนี่โอ้แฟนเขายังหน้าเหมือนกันเลยนะ
อืม ถูกต้องก็คือพี่น้องกันตระกูลเดียวกัน
not note not note นะนี่ลงเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องนี้อ่านหรือยัง
ถูกต้อง ก็คือเหมือนกับว่าทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเขาก็เหมือนกับว่ามันดังมาพอๆกันตีคู่กันมาในปีนี้มันสาวฮอตไง
ครับ อ๋อแบบว่า แข่งกันแข่งกัน
ถูกต้องนะคะเรื่องราวมีมากมายจริงเลยนี่
นี่ด้วยนี่แพนเค้กนะครับกับพระเอกสุดหล่อเป้วงเสลอ
นี่ ถูกต้องแล้วนะคะและข้างในนะคะก็มีข่าวที่แบบว่าร้อนมากจริงๆนะ
เออ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูมีข่าวเรนแฟชั่นงามหล่อในชุดไทย
ให้ดูนิดเดียวให้ดูนิดเดียวให้ดูนิดเดียวเพราะว่าคุณผู้ชมนี่นะคะถ้าอยากอ่านข่าวแซ่บๆของดาราเดลี่ของเรา
เอ อ ครับ กำลังมันเลย
ติดตามได้เลยทุกแผงหนังสือกับหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่วางแล้วนะจ๊ะไปซื้อกันนะคะ
ครับผม โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรนะพี่โดม
พี่โดมดู
นั่นแหละต้องไปหาซื้อ
ดูพี่ก็ได้โดมเนี่ยดูพี่ดูพี่
พี่โคมมาสิ
นี่
อ่ะอย่าลืมนะคะย้ำ เอส เอ็ม เอส ด้วยคุณผู้ชมค่ะ สี่สองหนึ่งแปดสามเก้า นะคะส่งเข้ามาทักทายกับเราได้เช่นเคยนะคะแล้วประเด็นที่เราน่าสนใจเดี๋ยวเราจะจับมาอยู่ในช่วง เอส เอ็ม เอส Shot ด้วยจ้ะ
ถูกต้องครับตอนนี้เรามาที่ข่าวอินเตอร์นิวส์กันดีกว่า
นะคะ พูดไม่ถูกมันต้อง
อ่ะทำยังไงทำยังไง
Inter News
อินเตอร์นิว
เออนั่นแหละข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะและข่าวนี้เป็นข่าวของคนอังกฤษค่ะที่นึกสนุกค่ะทำภาพยนตร์หนังชีวิตรักเจ้าชายวิลเลียมโดยใช้ชื่อว่า
ส์ เออ จ้ะ
William and Kate The Movie นะคะซึ่งถูกนักวิจารณ์ขนานนามว่าเป็นหนังน้ำเน่าทุนต่ำจากผู้กำกับฮอลลีวูดที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษ
โอ้โห เอา อืมก็คือถ้าไม่รู้เรื่องราวจะไปทำหนังดีออกมาได้ยังไง
เออแหละ
นะครับแต่จริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่สนใจของคนอังกฤษนะ
ค่ะ
จำนวนเยอะมากเลยเพราะเขาสงสัยว่าหนังเนี่ยจะออกมาได้ห่วยระดับไหน
แรงมากซึ่งหนังเนี่ยนะคะมันว่าด้วยเรื่องราวของความรักของเชื้อพระวงศ์อังกฤษนะคะ
<laughs> อ่า
เล่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็สาวเคทมิดเดิลตันนะคะที่ใช้ชีวิต พบรักกันระหว่างศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูณสกอตแลนด์
โอ้โหซึ่งผลงานชิ้นนี้นะครับถูกแพร่ภาพในอังกฤษและก็ที่สหรัฐอเมริกาก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนซึ่งเป็นพิธีอภิเษกสมรสที่จะมีขึ้นครับโดยเป็นฝีมือของผู้กำกับนะครับอย่างมาร์ค รอสแมนที่มีผลงานฝากเอาไว้นะครับในซีรีส์ทางโทรทัศน์มาแล้วหลายเรื่อง
ค่ะ
เช่น Lizzie McGuire นะครับ Ghost Whisperer รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่อง A Cinderella Story ด้วย
ถูกต้องแหละ
นะครับแล้วก็ยังมีดาราสาวสวยนะครับอย่างฮิลลารีดัฟแสดงในภาพยนตร์ด้วย
ค่ะแต่สำหรับหนังเรื่องนี้เรียกว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะเล็กๆเท่านั้นเองเพราะว่างานวิวาห์ที่หลายๆคนเรียกว่าเป็นพิธีแต่งงานแห่งทศวรรษเลยเนี่ยนะคะจะจัดขึ้นในวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ และมีผู้ให้ความสนใจติดตามเนี่ยเรียกว่าเป็นนับล้านล้านคนทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ทั่วโลกนะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะห่วยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเออนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
แรงอ่ะ
William and Kate นะ ครับ The Movie เออ
The Movie ใช่แล้วแต่ก็น่าสนใจนะจริงๆแล้วแล้วมันก็น่าดูอ่ะ
แต่จริงๆพี่เป็นคนไม่ชอบดูหนังอัตอัตชีวประวัติของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้กันตอนนี้นะคะเราข้ามฝั่งไปเอเชียกันบ้างดีกว่า
ดีจ้ะ
ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของเป็นกรณีก่อนหลังจากที่มีกรณีของแทยอนนะคะ
อ่า
นักร้องสาวจากวง Girl Generation ที่แสดง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะซาเลซารังเงซารังเง
ร้องได้ด้วยอ่ะ
นี่ไงไอ้บ้าเนี่ยบุกขึ้นไปเนี่ยกระชากนี่โอ้โหเลวมาก
เออ ใช่ ขึ้นไปฉุดเขาบนกลางเวทีในขณะที่เขาร้องเพลงอยู่อันนี้เป็นกรณีที่เคยผ่านมาแล้วนะ
ไอ้แก่บ้ากามเนี่ยทำงี้ได้ไงกระชากหัวใจพี่ไป
น่ากลัวมากค่ะแต่ล่าสุดโดนกับคนอื่นไง
นี่ไงนะครับมันกลายเป็นเทรนด์ในเกาหลีไปแล้วครับล่าสุด
อ่า ค่ะ
ชื่ออะไรวะเนี่ยฮวีซองนะครับต้องออกออกเสียงให้ชัด
ค่ะ วีวีซอง
ฮวีซองนะครับเป็นตัว H ฮวีซองนะครับรักน้องนักร้องหนุ่มแดนกิมจินะครับกลายเป็นเหยื่ออีกหนึ่งรายนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขณะที่เขาเนี่ยกำลังแสดงในเพลง
โอ้
With Me นะครับซึ่งก็มีผู้ชายนิรนามคนหนึ่งนี่แหละกระโดดขึ้นไปบนเวทีครับแล้วก็เดินอย่างใจเย็นเข้าไปก่อนจะกระโดดเตะใส่ฮวีซอง
ค่ะ อีกแล้ว เหรอ จริงเหรอ นี่นี่นี่ตามภาพโอ้ย
อ่านี่ อยู่ดีวิ่งขึ้นไปกระโดดเตะเขานะครับแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับแต่ว่านักร้องสุดหล่อของเราก็แก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที
อืม ถูกต้องแล้ว
เล่นจนจบเพลงจบแบบมืออาชีพเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ไหมคะซึ่งทางตัวแทนของนักร้องหนุ่มนะคะเอามาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าตอนนั้นนะมีชายคนหนึ่งเดินขึ้นมาบนเวทีแล้วก็พร้อมที่จะทำร้ายร่างกายของวีซองแต่ทางวีซองคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กอะ
เออ ทะลึ่งจริงเลย มันขึ้นไปได้ยังไงพี่ไม่เข้าใจเนี่ย
เออนั่นน่ะสิกาดเขาออกจะแบบรุนแรงนะทางเกาหลีเนี่ยเนี่ยเดินขึ้นไปแล้วก็ไปกระโดดเตะ
โอ้ กระโดดถีบเลยแหละไม่ใช่กระโดดเตะเออ
ถูกกระโดดถีบเลยนะคะแต่ว่าวีซองเนี่ยเขาก็รับมืออย่างสงบสงบแล้วก็ทำตาทำการแสดงต่อจนจบเลย
โอ้โหก็เรียกว่า
ใช่มืออาชีพปะล่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์นี้กับเกอร์เจนและก็วีซองเนี่ยนะครับทำให้หลายๆอย่างเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
security ยามหน่วยรักษาความปลอดภัยปล่อยมันขึ้นมาได้ยังไง
อืม นั่นน่ะสิ
ถึงตัวเลยนะถึงตัวศิลปินนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก
และและหลายๆคนก็ทราบอยู่ว่าเกาหลีนี่เป็นอะไรที่กาดเขาแบบ
แน่น
แน่นหนาและโหดมากแต่ก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะบ้านเราเหมือนกันนะคะเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องที่กระทันหันแล้วก็คาดไม่เขาเรียกว่าไม่คาดคิดอะศิลปินไทยเราก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนิดนึง
ใช่ ถูกต้อง คิดสิถ้าเกิดมันเอาน้ำกงน้ำกรดอะไรขึ้นไปสาดไงไงใช่ไหม
คนดูด้วย อ๋อจะบอกเลยน่ากลัวมากระวังตัวกันนิดนึงนะคะอืมอืม
น่ากลัว ใช่ต่อไปศิลปินต้องใส่หน้ากากเล่น
<laughs> อ่ะมาถึงข่าวสุดท้ายของ Inter News กันดีกว่าพี่เพชรจ้า
ดีครับมาเข้าดูข่าวนี้ดีกว่านะครับสำหรับนักแสดงสาวผมบลอนด์สุดเซ็กซี่นั่นเองกับอีวานเลเชวูดครับซึ่งอยู่ดีเธอก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีรสนิยม
อืม หืม
สองเพศ
เอ้า
คือสามารถรักร่วมเพศได้ทั้งชายทั้งหญิงแบบ bisexual
อูตาย
โอ้โหแมนๆแล้วล่ะอ่า
แรงๆนะแม้ในสายตาของคนทั่วไปนี่นะเธอจะเคยคบหาอยู่แต่หนุ่มๆแต่นักแสดงสาวเนี่ยที่เคยมั่นครั้งหนึ่งเคยมั่นหมายกับร็อกเกอร์สุดขั้วนะคะมาริลินมาริลินแมนสันเธอก็ยอมรับอยู่ว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์หรือประสบการณ์กับคนเพศเดียวกันเหมือนกันนะ
อ่าอ่า จ้า เอ็กเป็นบ้าเลยนะครับ
เออจริง
ไม่เป็นไรเป็นพี่พี่ก็ยอมนะ
เนอะไม่เป็นไรหรอก
เออก็เนี่ยต้องบอกนะครับว่าตบมือให้ที่ออกมากล้ายอมรับนะครับเออเพราะว่าจริงๆยุคนี้แล้ว รักเพศไหนนะครับก็เพศนั้นไม่เป็นไรขอให้เป็นคนดีของสังคมก็พอ
ถูกต้อง รักกันเข้าไว้ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
อืม ตุ๊ดกับตุ๊ดเกย์กับกระเทยอะไรก็อ่ะแล้วแต่ไปเออได้หมด
ได้หมด ได้หมดนะคะไม่เป็นไร
แต่ของพี่นี่ขอแค่ชะนี only
ชัดเจนมากนะอ่ะวันนี้ก็เรียกว่าเต็มอิ่มกันเลยนะครึ่งชั่วโมงเต็มกับข่าวที่เรานำมานำเสนอนะคะ แต่คุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญค่ะ ชาวภาคใต้ของเรานี่นะคะกำลังรอรับความช่วยเหลืออยู่นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท daradaily ดอท คอม นะคะในนั้นก็จะมีองค์กรต่างๆ ที่เขาคอยรับช่วยเหลืออยู่
จ้า
หรือก็ติดตามข่าวสารของพวกเราได้เช่นเคยที่เว็บนี้ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ครับเทสโก้โลตัสเมืองไทยประกันชีวิต
เค เสื้อผ้าสวยๆค่ะ เจสซี่บูเบอรี่พลาทินัมชั้นสี่ซอยสิบสอง The Best Mail ชั้นสี่ซอยเก้าและเลกาโตฟอร์เต้นะคะชั้นหนึ่งซอยเจ็ดวันนี้เวลาหมดแล้วไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ
เรียบร้อย
E-news by daradaily สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดโย
ขอขอบคุณ เมืองไทยประกันชีวิต